เมื่อตาลุงเกิดใหม่เป็นนางร้ายที่ต่างโลกฉายในมิวไทยแลนด์นะครับเพิ่งจะฉายมาเมื่อวานนี้หนึ่งตอนถ้วนตัวละครตาลุงนะครับไปเกิดใหม่ในต่างโลกด้วยความที่ว่าเจ้าตัวเนี่ยไปช่วยเด็กคนหนึ่งมาก็เลยทำให้เสียชีวิตไปนะครับแล้วก็ดันไปเกิดใหม่เป็นนางร้ายในเกมจีบหนุ่มเข้าครับเป็นเกมจีบหนุ่มที่ตาลุงคนนี้เคยเห็นลูกสาวของตัวเองเล่นมาก่อนแล้วตัวละครที่ตัวเองดันไปเกิดใหม่เนี่ยดันเป็นนางร้ายเข้าให้ซะได้ตาลุงที่เกิดใหม่เป็นนางร้ายแล้วก็ดันเป็นคนดีขึ้นมาอย่างกระทันหันแล้วก็เข้าหาตัวนางเอกของเกมจีบหนุ่มเนื้อหาองค์รวมของมันเนี่ยเรายังไม่ได้เห็นอะไรมากนะครับเป็นเรื่องราวที่ผมรู้สึกว่าเสียดายมากเลยถ้าหากว่าเราได้เห็นอะไรมากกว่านี้ผมน่าจะรู้สึกดีมากกว่านี้นะหนึ่งส่วนก็คือความ comedy ของมันครับตาลุงเนี่ยแกเป็นคนที่มีสัมมาคารวะมากๆนะครับเจ้าตัวจะมีความคิดวิเคราะห์แยกแยะซึ่งแตกต่างกันกับคนอื่นๆหรือเรื่องเล็กๆน้อยๆเนี่ยเอามาเป็นมุกได้ยังไงวะมีฉากฉากหนึ่งครับเจ้าตัวเนี่ยเข้าไปในโรงอาหารพร้อมกันกับนางเอกของอนิเมะเรื่องนี้ก็แน่นอนครับมีเหล่าบรรดาลูกขุนนางคนอื่นๆนะครับเข้ามาวีนใส่พนักงานบอกว่าทำไมถึงได้ไม่มีพนักงานเสิร์ฟล่ะด้วยความที่ว่าตัวของโรงเรียนแห่งนี้นะครับเป็นโรงเรียนของลูกขุนนางแต่ว่าทางโรงเรียนเนี่ยมีนโยบายเพื่อที่จะให้เหล่าบรรดาลูกขุนนางเนี่ยได้กระทำอะไรบางอย่างด้วยตัวเองจะได้เติบโตมากยิ่งขึ้นพอลาเห็นเหล่าบรรดาสาวๆเนี่ยออกมาวีนกันตาลุงเนี่ยก็เลยโชว์ท่าทางครับกิริยามารยาทตามสไตล์ตาลุงด้วยความที่ว่าเจ้าตัวเนี่ยเวลาที่จะต้องไปเอาอกเอาใจเจ้านายหรือจะต้องไปพูดคุยกับคนที่อาจจะมียศสูงกว่าหรือต่ำกว่าเนี่ยเจ้าตัวเคยผ่านสถานการณ์ทุกสิ่งทุกอย่างมาหมดแล้วครับไก่แค่ทำตามมารยาทมันเป็นเรื่องที่ง่ายนิดเดียวเขาจะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยวัฒนธรรมที่อยู่ในต่างโลกเนี่ยมันก็เปรียบเสมือนกับประเทศฝั่งยุโรปเพราะฉะนั้นเจ้าตัวก็ไม่แปลกเลยครับที่จะสามารถทำมันออกมาได้โคตร elegant เลยในตัวของเรื่องเนี่ยมันมีการอธิบายนะครับบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยตาลุงน่ะไม่ได้เล่นเกมเกมนี้สิ่งที่ตาลุงเคยพบเจอมาเนี่ยก็คือเคยเห็นลูกสาวของตัวเองเล่นนะครับพอเราเป็นอย่างนั้นเนี่ยก็เลยทำให้เจ้าตัวเนี่ยอาจจะไม่ได้สนใจไอ้เรื่องของชะตากรรมก็อาจจะไม่ได้แปลกในเชิงเชิงนี้นะมีเรื่องหนึ่งที่ผมอยากจะพูดเกี่ยวกับเรื่องนี้มากๆก็คือเสียงพากย์ของตัวละครนะครับ ผมอ่ะไม่รู้ว่าผมคิดไปเองหรือเปล่าแต่ว่าเสียงพากย์ของตัวละครสาวผมลอนในต่างโลกเนี่ยไม่เข้าใจว่าวิธีการพากย์ไม่จะต้องเหมือนกันหมดเลยหรือเปล่าวะอาจจะเป็นที่อะไรสักอย่างหนึ่งก็ได้นะครับอันนี้ผมไม่ทราบได้แต่ผมพูดได้เลยว่าผมโคตรชอบเลยอ่ะไอวิธีการออกน้ำเสียงของตัวละครหรือว่าการใช้เอ่อถ้อยคำเร่งหนักเบานะครับผมชอบมากเจ๊มาโอะเนี่ยที่พากย์เป็นตัวละครนางเอกของเรื่องนะครับหรือก็คือตาลุงที่เกิดใหม่เนี่ย ถ้าผมจำไม่ผิดนะเออเสียงน่าจะเจ๊มาโอเป็นคนที่เคยพากย์ไอตัวสลามอะครับเป็นตัวชิออนอ่าน่าน่าจะใช่ เพราะว่าเสียงเนี่ยค่อนข้างที่จะชัดมากๆแต่ว่าสไตล์สไตล์ของการออกเสียงเนี่ยคนละรูปแบบเลยผมชอบมากเลยอะรู้สึกว่ามันดูเซ็กซี่แล้วก็ดูเข้าหาได้ง่ายนะครับส่วนใหญ่เนี่ยพอลาตัวละครเนี่ยมันเป็นสาวผมลอนหัวทองนะครับมักจะเป็นตัวร้ายหรือไม่ก็ตัวรองๆเสมอเลยไม่รู้เหมือนกันว่าเหตุผลมันเป็นเพราะว่าอะไรอาจจะด้วยความที่ว่าเจ้าตัวเนี่ยไม่ได้เป็นไทยที่คนญี่ปุ่นชอบหรือเปล่าหนอเพราะว่าถ้าเป็นไทยที่คนญี่ปุ่นชอบเนี่ยจะต้องมีความชาตินิยมหน่อยๆครับก็คือสาวผมดำเอ่ออาจจะมัดผมหน่อยๆสาวญี่ปุ่นเอ่อรู้สึกว่าจะเป็นที่ชื่นชอบนะครับแต่ถ้าหากว่ามาลุคแบบคุณหนูอังกฤษเอ่อญี่ปุ่นไม่น่าชอบเท่าไหร่อังกฤษอียุโรปอีมีคนบอกว่าแต่ที่แน่ๆก็คือตาลุงที่ไปเกิดใหม่ใครที่ไปจัดกับตาลุงที่ไปเกิดใหม่รับประกันประสบการณ์โชคโชนเออฮะแน่นอนดีไม่ดีแตกตั้งแต่ยังคงไม่เข้าด้วยซ้ำจริงๆเนี่ยตาลุงน่าจะซื้อสาว เจ เค ค่อนข้างที่จะบ่อยนะครับพวกคุณเนี่ยไปเหมารวมนั่งดูโดจินอนิเมะเฮนไตมากเกินไปก็เลยเหมารวมนะตาลุงเนี่ยแกเป็นคนดีแกไม่ผิดลูกผิดเมียหรอกแกรักลูกแกจะตายมีช็อตที่อยากจะพูดถึงในตอนตอนนี้ไหมอย่างนั้นเหรอผมขอคิดก่อนนะพูดถึงอันนี้แล้วกันน้องนางเอกของเกมจีบหนุ่มนะครับน้องนางเอกของเกมจีบหนุ่มเนี่ยเข้ามาในโรงเรียนแห่งนี้ด้วยความเอ่อเป็นสามัญชนครับแต่ว่าแม้ว่าจะเป็นสามัญชนเนี่ยตัวของนางก็ตั้งใจเรียนมากๆทำให้ตัวของนางเนี่ยสามารถสอบเข้ามาได้ด้วยคะแนนเป็นอันดับหนึ่งแต่ถึงจะเป็นอย่างนั้นดูเหมือนกับว่าก็จะมีเหล่าบรรดาลูกขุนนางหลายๆคนเนี่ยอาจจะด้วยความเหยียดด้วยความรู้สึกว่าอีลูกสามัญชนอี หลายๆคนนะครับจึงทำให้นางเนี่ยเข้าหาคนได้ค่อนข้างยากในบทแรกนะครับที่ทั้งสองคนเนี่ยจะได้พบเจอกันระหว่างตาลุงที่เกิดใหม่กับตัวน้องนางเอกเนี่ยตาลุงที่เกิดใหม่เนี่ยรับรู้อยู่แล้วว่าน้องนางเอกของเรื่องอะเนาะจะต้องโดนอ่าตาลุงที่เป็นตัวร้ายของเกมเนี่ยเข้ามาด่าอย่างแน่นอนนะครับ แต่ต่อให้จะเป็นอย่างนั้นตาลุงก็ไม่ได้ทำอะไรตาลุงกลับเข้าไปพูดดีๆด้วยครับไม่ได้เป็นเพราะว่าความรู้สึกที่อยากจะเปลี่ยนแปลงเรื่องราวในอนาคตนะแต่ก็เป็นแค่ว่าอัธยาศัยที่เจ้าตัวมีลองนึกสภาพดูถ้าหากว่าเปลี่ยนจากเป็นผู้หญิงเข้ามาทักแบบนั้นเปลี่ยนเป็นตาลุงเนี่ยอาจจะดูแย่กว่าเดิมก็ได้ตาลุงเนี่ยก็เป็นเพื่อนกันกับน้องนางเอกของเกมไปตาลุงเนี่ยด้วยความที่ว่าสมัยก่อนแก่มากแล้วก็เลยจำชื่อของคนไม่ค่อยจะได้แต่ว่าก็จะใช้ไหวพริบปฏิภาณของตัวเองในการที่จะผ่านพ้นสถานการณ์ไปได้เช่นจำได้ว่าไอ้หมอเนี่ยแม่งคือองค์ชายลำดับที่หนึ่งและเป็นคู่มั่นของเราแต่จำชื่อแม่งไม่ได้เลยฉันให้เธอทายก็แล้วกันนะว่าท่านผู้นี้น่ะคือใครกันแน่ แต่ว่าฉันขอใบ้ก่อนเลยว่าท่านผู้นี้เนี่ยก็คือองค์ชายรัชทายาทลำดับที่หนึ่ง พอเราพูดออกมาแบบนี้ครับตัวของน้องนางเอกของเกมก็จะรู้ชื่อแล้วก็พูดออกมาตาลุงได้รับรู้ชื่อไปพร้อมๆกันกับนางนั่นแหละนะครับก็สามารถผ่านพ้นสถานการณ์สุดเลวร้ายไปได้ตัวของตาลุงเนี่ยด้วยความที่ว่าเป็นคนที่ที่ผ่านมาสายตาสั้นมาโดยตลอดเลยก็เลยเวลาที่ได้เห็นได้เรียนหนังสือครับก็ทำให้เจ้าตัวเนี่ยรู้สึกว่าว้าวสายตาของตัวเองเนี่ยกลับมาดีเหมือนกับตอนหนุ่มๆเด็กๆเลยเนาะแบบนี้เนี่ยมันช่างดีจริงๆมันก็ส่งผ่านออกมาผ่านทางใบหน้าครับทำให้นางดูหน้านิ่งแล้วก็ดูตั้งใจในการทำอะไรบางอย่างมากๆด้วยความที่เป็นอย่างนั้นนะครับน้องนางเอกของเรื่องที่ได้รับรู้เรื่องราวก็คิดว่าตัวของตาลุงเนี่ยตั้งใจในการทำข้อสอบมากๆสมแล้วจริงๆที่เกิดมาเป็นลูกสาวของขุนนางชั้นสูงอ่ะช่างสมบูรณ์แบบไปหมดเลยค่ะด้วยความที่ว่าเป็นเพื่อนกันเนี่ยจะต้องแบบตัวของนางก็เลยตั้งใจครับในการที่จะไม่ทำให้เสียชื่อนะมันไม่ใช่มุกที่เราดูไปแล้วเราจะรู้สึกว่ามันฮากากอ่ะมันจะเป็นมุกที่เราดูไปแล้วเราจะรู้สึกว่ามันฮาแบบยิ้มยิ้มมันฮาแบบก้อมแก้มหน่อยๆอ่าบางคนอาจจะชอบอย่างนี้นะด้วยความหลังๆมาผมก็เป็นคนที่ไม่ได้ฮากากอยู่แล้วอ่ะจะบอกว่าการที่ว่าเรื่องนี้มันหัวเราะแบบยิ้มยิ้ม มันมันเป็นเรื่องราวที่แย่ไหมก็บอกว่ามันแย่ไม่ได้เออเพราะว่าเรื่องอื่นๆเนี่ยผมดูมาเป็นล้านเรื่อง <laughs> เป็นร้อยเรื่องไม่เจอเรื่องไหนที่ผมฮากากสักเรื่องหนึ่งนะครับในยุคสมัยปัจจุบันจริงๆอยากให้ตาลุงเป็นตาลุง เอ็น ที อาร์ โหถ้าเอาแค่ภายนอกอะตาลุงก็ดูเป็นตาลุง เอ็น ที อาร์ อยู่นะเป็นตาลุงที่แม่งมองเรารู้เลยว่าแม่งจะต้องเป็นคนไม่ดีในโลก <laughs> ในโลกโดจินแน่ๆแต่สารภาพนะครับตาลุงแบบนี้จะเป็นคนไม่ดีแค่ในโลกโดจินเท่านั้นเอง แต่ว่าในโลกของการ์ตูนสายสว่างเนี่ยตาลุงแบบนี้จะเป็นคนดีเสมอนะครับแต่ใจผมนะผมเองก็อยากจะให้ตาลุงแม่งเป็นคนไม่ดีเหมือนกันนะเว้ยคุณลองนึกสภาพดูดิตาลุงไปเกิดใหม่ในต่างโลกเป็นตัวร้ายและที่สำคัญก็คือว่าตาลุงเนี่ยเป็นคนไม่ดีด้วยนะครับแล้วก็ไล่เก็บเหล่าบรรดาสาวๆเข้ามาในฮาเร็มเรื่อยๆแม้ว่าตัวเองจะอยู่ในร่างของหญิงสาวที่สวยก็ตามทีผมรู้สึกว่าว้าวมันก็น่าสนใจดีอะนะ